เราทำบุญทำทาน รักษาศีล ในสวดมนต์ภาวนา ระลึกถึงในคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้า นับว่าเป็นการทำบุญอย่างยิ่งทีเดียว เมื่อเราบูชาพระพุทธเจ้าแล้วเราจะปฏิบัติบูชาด้วย เป็นสิ่งที่พระองค์ทรงสรรเสริญ ก็ไม่ว่าเราจะถวายทานทำบุญ ไว้ความเคารพท่าน ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลาย ซึ่งอันนี้ก็มีอานิสงส์อย่างมากมาย จะติดตามเราไปทุกภพทุกชาติ แต่พระพุทธเจ้ายังสรรเสริญว่าให้เราปฏิบัติ เพราะว่าการทำบุญทำทานนั้น เราจะเกิดความสมบูรณ์ ทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการ ในการดำรงชีวิตของเราทุกๆภพทุกชาตินะ แต่สิ่งที่จิตของเรา ยังมีอุปทาน มีความยึดมั่นถือมั่นอยู่ยังมีตัวเราอยู่ ก็จะพาเรา ไปเกิดไปแก่ไปเจ็บไปตาย ซึ่งเราคงทราบว่าเมื่อเกิดขึ้นมาแล้ว ถึงแม้ว่าเราจะมีอะไรสมบูรณ์บริบูรณ์ก็ตาม แต่ร่างกายนี่ มันเสื่อมไปมันสิ้นไป มันไม่สมดุลกันขึ้นมาก็เกิด โรคภัยไข้เจ็บขึ้น มันก็เป็นทุกข์ขึ้นมาได้ แต่ทรัพย์สมบัติที่มีไม่ใช่ว่าจะมีพลัง ส่งมาให้ร่างกายเราแข็งแรงอันนี้เป็นไปไม่ได้ เพราะเป็นสังขาร คำว่าสังขารคือสิ่งที่มีเหตุมีปัจจัย ปรุงแต่งขึ้นมา ว่ารูปสังขารรูปกายนี้ เหตุปัจจัยที่ปรุงแต่งขึ้นมาแล้ว อย่างไรเสีย มันจะมีความเกิดขึ้นมาแล้วตั้งอยู่แล้วก็ต้องเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดา ในการทำทานนั้นเพื่อเราจะละความโลภ เมื่อเราทำไปมากๆเข้าก็จะมีคำถามว่าในชีวิตของเรา เรามีทรัพย์สินเงินทองมากเราจะทำอะไร ปัญญาจะตอบว่าเราก็จะต้องสร้างความดีเอาไว้ในโลกนี้ เพราะชีวิตของเราเนี่ยมันก็ไม่แน่นอนอะไรวันหนึ่งมันก็ต้อง จากโลกนี้ไป เมื่อเห็นชัดอย่างนั้นแล้วจึงเห็นว่า สิ่งที่สูงขึ้นไปอีกควรจะฝึกนั้นก็คือ ฝึกจิตที่จะละความโลภโกรธหลงให้ได้ คือให้มีปัญญาเกิดขึ้นให้ได้ แต่ปัญญาจะรู้ได้อย่างนั้นที่จะละอุปทาน ความทุกข์มันจะน้อยลงต้องอาศัยซึ่งความสงบของจิตใจ เราจึงต้องมาฝึก จิตของเรามีสมาธิ สังเกตจะมีสมาธิได้ก็ในปัจจุบันเนี่ยเราก็มีศีล มีศีลก็คือความสงบกายและวาจา ปราศจากโทษทางกายวาจาทั้งหลาย เราก็มานั่งได้อย่างสงบ แต่จิตนี่เอง มันยังมีความจำความปรุงความแต่ง อยู่เสมอ ไม่นิ่ง เราก็มาเฝ้าดูเอาสติมาดูที่จิตเรา เมื่อมันจะคิดไปเรื่องอะไร จะปรุงแต่งไปที่ไหน มันจะจำเรื่องราวทั้งหลายได้มันก็จะเริ่มปรุงแต่งก็ให้สอนจิตว่านี่ไม่ใช่เราละ ความจำนี้ความสังขารปรุงแต่งนี้ไม่ใช่เราแล้ว มันเป็น นามธรรมอย่างหนึ่งที่เราจะเรียกว่าสัญญาเรียกว่าสังขาร ที่ปรุงแต่งขึ้นแม้แต่ความรู้ ในการปรุงแต่งนั้นมันก็เป็นวิญญาณที่รู้ขึ้นมา เราก็วางไว้อีก ให้มีสติ ฝึกจิตของเราอย่างนี้ เมื่อเราเฝ้าดูความคิดว่ามันจะคิดไปเรื่องอะไร ในบางครั้งก็อาจจะสงบขึ้นมาได้ จิตจะไม่ปรุงแต่งแล้วเพราะเรารู้ทัน ตัวกิเลสนั้น นั่นเอง เมื่อเราฝึก สมาธิบางครั้งยังทำไม่ได้ยังฟุ้งซ่านอยู่ก็ไม่เป็นไร อย่าไปท้อแท้ ว่าชีวิตนี้เราทำไมทำไม่ได้จิตยังไม่สงบ อย่าไปกังวลใจ มีหน้าที่เราก็ต้องทำของเรา สร้างความดีขึ้นไป จากทานความเสียสละ อันนี้เราก็ยังทำมากๆเสียสละทางกายทางวาจา เราก็ฝึกจนว่ามันเป็นนิสัยเป็นปัจจัย ละความเป็นตัวตนของเราได้ใจก็สบาย เป็นความสุข ผู้ให้ก็ย่อมที่จะได้รับ ความสุขกลับคืนมา เมื่อเราฝึกอย่างนี้ไปบ่อยๆเข้าแล้ว จิตใจของเราเนี่ย ที่มันวุ่นวายก็สงบเข้ามาเป็นสมาธิ ที่สมาธิจะสงบได้ ในเบื้องต้นอาจจะต้องใช้ สังขารความปรุงแต่งเหมือนกันแต่ในเรื่องของกรรมฐาน เช่นพิจารณาว่าร่างกายนี้เป็นธาตุสี่นะ ลมหายใจนี่เป็นธาตุลม ธาตุไฟที่ยังร่างกายให้อบอุ่นนี่เป็นธาตุไฟ ผมขนเล็บฟันหนังและกระดูกนี่ก็เป็นธาตุดินมีสระที่มันเข้มแข็งอยู่อย่างนี้ มีกองดินกองน้ำกองไฟกองลม มารวมกันประชุมกัน ก็จากเริ่มต้นที่มันเป็นเซลล์เล็กๆนะ2เซลล์ขยายมาเป็น4เป็น8 16มันรวดเร็วมาก นี่ขยายขึ้นมาทุกเซลล์ จิตก็ไปยึด ทุกเซลล์เลยว่าเป็นตัวเราหรือของของเรา มันยึดอย่างนี้นะตัว ตัณหาอุปาทานความหลงความไม่รู้ของใจนี่แหละ เราก็มาฝึกในการพิจารณาโดยใช้สัญญาก่อนว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวเรานะ มันเป็นธาตุสี่นะรวมกันเข้ามา แล้วมันก็ต้องแตกสลายไป มันจะใช่เราไหม ถ้าใช่เราเราไม่ต้องการความแก่ความเจ็บความตาย ทำไมร่างกายนี้มันแก่เจ็บตายล่ะ นี่เราบังคับไม่ได้ สิ่งใดที่เราบังคับบัญชาไม่ได้จะเป็นตัวเราของเราไหม นี่พระพุทธเจ้า ถามพระปัญจวัคคีย์นะ พระปัญจวัคคีย์ก็เกิดสติปัญญาเลย เห็นว่าไม่ใช่เราเลย ท่านทั้งห้าองค์ก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์เลยเห็นรูปนามไม่ใช่ตัวตน นี่ท่านมีปัญญาที่สูงแล้วละเอียดแล้ว สมาธิธรรมท่านฝึกมาดีแล้ว นะศีลธรรมท่านพร้อมมานานแล้ว ทานธรรมเนี่ยการทำบุญเสียสละท่านก็ทำมามากแล้ว นั่นเราเริ่มต้นก็จากการทำบุญทำทานนี้ก่อนทำไปบ่อยๆเข้าใจมีแต่คิดเสียสละ ไม่คิดจะ สะสมอะไรในโลกนี้มากมาย จะหาเวลาที่จะฝึกจิตให้ปฏิบัติเพราะเมื่อเรา มีสมบูรณ์บริบูรณ์ภายนอกแล้ว แต่ใจเรายังเป็นทุกข์อยู่เพราะยังมีความยึดมั่นถือมั่นมีเรามีของของเราอยู่ เมื่อมีอะไรที่มันพัดพรากจากกันไปเราก็เป็นทุกข์อีก จิตใจของเรา ยังไม่สงบใจ เมื่อมีสมาธิ ก็จะสามารถข่มใจไว้ในระดับหนึ่ง ปัญญาก็เกิดขึ้นมาจากความจำ ความคิดพิจารณา ก็พยายามทำไปก่อน ใช้หลักการที่ว่า เราจะไปคิดปรุงแต่งในเรื่องอื่น เรื่องอกุศลเรื่องไม่ดีเราก็มาคิดในเรื่องของบุญ พิจารณาเรียกว่าทำกรรมฐาน พิจารณาแล้วให้จิตสงบ เราเมื่อเรานั่งแล้วแผ่เมตตาจิตสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้มีความสุขปราศจากความทุกข์ทั้งหลายเราก็พิจารณากาย เอามากองไว้ เอากองไฟกองน้ำกองดิน นะกองลม แยกเป็นสี่กองไป แล้วก็มาดูว่าอันไหนมันเป็นของเราบ้าง เราลองถอดร่างกายเอากองกระดูกมากองไว้ เราเคยเห็นคนตายเอากระดูกมีกองกระดูกไหม มันจะเป็นตัวเราเป็นตัวเขาไหมมันก็เสื่อมสลายไป มันไม่มีชื่อแล้วไม่มีใครรู้จักแล้วมันเป็นธาตุ ตามธรรมชาติ เมื่อลมหายใจหมดไปธาตุไฟหมดไปธาตุน้ำระเหยไปเหือดแห้งไปธาตุดินนี่ก็สลายไป ในร่างกายที่ว่าเป็นตัวเราของเราเป็นอย่างนี้ เรานั่งอยู่นี่อาตมาเทศน์หรือโยมฟังก็ตามนะ หมดลมหายใจไปขณะนี้ร่างกายมันก็พังทลายเลย ไอ้ที่ว่าเป็นตัวเราเนี่ยมันก็ไม่อยู่แล้ว มันเป็นเพียงชั่วคราวเท่านั้นเราก็พิจารณา จิตสงบก็เริ่มเห็นว่าไม่ใช่เราจริงๆนะ เราจะไปยึดมาเป็นเรา นะของเราได้ไง และเมื่อเรามีความโลภความโกรธความหลงเกิดขึ้นก็มาพิจารณา เราจะไปโลภอะไร โกรธทำไมหลงทำไม ร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรา เราก็มาพิจารณา เห็น เป็นธาตุลมเหมือนกันธาตุดินน้ำเหมือนกันธาตุไฟเหมือนกันเราจะไปโกรธทำไมไปรักทำไมไปชังทำไม จิตใจก็สงบ จิตที่ปรุงแต่งอยู่ก็ให้รู้เท่าทันว่ามันจะปรุงแต่งทำไม มันไม่มีตัวเราไม่ของของเรา บางครั้งจิตเรารู้ขึ้นมาจิตจะว่างขึ้นมาก็ได้ เห็นทุกอย่างเป็นสมมติ จิตใจก็วิมุตติหลุดพ้นออกมาจากสมมุตินั้นได้ชั่วคราวก็ตามนะ เห็นทุกอย่างเลยเมื่อเราเห็นอย่างนี้เห็นสภาวะธรรมปรากฏขึ้นความเกิดดับ นะ ของที่พักที่อยู่ที่อาศัยต่างๆ แม้แต่ร่างกายนี้เราก็เห็นชัดอย่างนั้น นี่แหละเราก็เข้าใจ ในธรรมะนะเราเห็นธรรมได้ทีละน้อย ปัญญาเกิดสมาธิก็หนุนปัญญาให้เกิดขึ้นมา เมื่อปัญญาเกิดขึ้นมาแล้วเราก็มีความรู้ความฉลาดในการปฏิบัติ ในการทำบุญให้ทานรักษาศีล เป็นไปเพื่อความละซึ่งความโลภความโกรธความหลง อย่างเดียวเป็นเพื่อความว่าง เป็นไปเพื่อความจิตใจที่จะบริสุทธิ์ หลุดพ้น เราก็เพียรแล้วก็พยายามอะไรที่เป็นบาปเกิดขึ้นพยายามละ ไม่ให้เกิดด้วย พยายามบำเพ็ญแต่บุญแต่กุศลเอาไว้ อยู่เสมอรักษาใจให้ใจนี่มันเปลี่ยนไปจากใจที่มัน มีแต่โลภโกรธหลงแต่เดิมนะที่เป็นปุถุชนมันจะเปลี่ยนเป็น ใจที่มีความงดงามขึ้นหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส นะผิวพรรณผ่องใสเพราะอะไรเพราะว่าใจมันดีขึ้นใจมีธรรมะใจเข้าใจในธรรมะ ใจมีคุณธรรมมีศีลธรรม มีสมาธิธรรมมีปัญญาธรรม เกิดขึ้นมา เพราะฉะนั้น สมาธิธรรมนี้จึงมีอานิสงส์มากกว่าศีล คนรักษาศีลได้สำรวมได้แต่ใจยังวุ่นวายยังฟุ้งซ่าน นะยังคิดไม่หยุดยังลังเลสงสัยต่างๆ ก็ไม่เป็นไรก็มาฝึกใจในที่สุดแล้วความสงสัยก็เบาลงไป ความโกรธความโลภมันก็น้อยลงไปเรื่อยๆมันเบาลงน้อยลงจิตใจที่เคยฟุ้งซ่านชนิดที่มันเป็นไฟเป็นความร้อนเลยมันก็ลดลงไป จิตใจที่มันฟุ้งซ่านชนิดที่มันดีขึ้นมาหน่อยมันก็ น้อยลงไปเรื่อยจนจิตก็เริ่มสงบขึ้นมาทีละน้อย เราก็เริ่มเข้าใจแล้วจิตใจเยือกเย็นขึ้น ด้วยสมาธิ บางคนถนัดภาวนาพุทโธธัมโมสังโฆก็ภาวนานะ อรหังพุทโธพุทโธอรหังก็ได้ หรือจะท่อง คาถาทั้งหลายให้ใจเราสงบก็ได้ โดยที่ปิโสภควา108จบ เพื่อที่ให้ใจเราสงบนิ่งเข้ามาเป็นสมาธิ ปฏิบัติบางคนอาจจะไม่ต้องถึง108 9จบก็จิตใจก็นิ่งแล้ว จนถึงว่าพุทโธคำเดียวจิตใจเราก็นิ่งเกิดปิติ สมาธิเกิดขึ้นแล้วเหมือนท่านอนาถบิณฑกเศรษฐีนะ ท่านทำมามาก ท่านเจริญในพุทธานุสติมามาก เพียงได้ยินคำว่าพระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นแล้วเท่านั้นนะปิติ เกิดขึ้นเลย อิ่มอกอิ่มใจนอนไม่หลับทั้งคืน อยากจะไปเฝ้าพระพุทธเจ้าแต่ไม่ใช่กาลเวลาที่เหมาะสม ตอนเช้าขึ้นมายังไม่สว่างก็รีบเดินไปเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้ว ที่เชตวันนะ เมื่อได้ฟังธรรมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเทศเรื่องทานศีลภาวนาเนี่ยท่านเคยทำทานมาแล้วรักษาศีลมาแล้ว อานิสงส์ทานศีลท่านเข้าใจยิ่งปีติเกิดขึ้นมา เข้าใจนะเห็นรู้จักว่าความยึดมั่นถือมั่นนั้นมันเป็นทุกข์ขึ้นมาเห็นอริยสัจสี่ทันที ในการฟังธรรมครั้งแรก นี่นับถือพระพุทธเจ้าเป็นสรณะที่พึ่งตลอดชีวิต พวกเราเมื่อได้สร้างสมอบรมบุญบารมีมานั้นนะ ทำทานมาก่อนทำให้มาก เมื่อถึงพร้อมในการทำทานแล้ว ต้องทำบุญด้วยเสียสละด้วยช่วยเหลือ ประชาชนทั้งหลายด้วยช่วยเหลือคนยากไร้ด้วย แล้วก็พยายามทำ นะเป็นพระก็ทำได้ทำกิจวัตรหน้าที่เสียสละทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการ มีความรู้ด้านใดก็เอามาช่วยในคณะสงฆ์นะทุกอย่างทำด้วยความเต็มใจอิ่มอกอิ่มใจ มีอานิสงส์มาก ในเรื่องสมาธิสงบไม่สงบไม่เป็นไรเราทำไปก่อนเราอยู่ได้ด้วยศีล นะศีเลนะสุขติยันติศีลนี้ก็ให้เกิดความสุขใจขึ้นมาอิ่มใจขึ้นมาได้ มีโภคทรัพย์ เป็นอริยทรัพย์อันประเสริฐซะด้วยอะไรก็ทำลายไม่ได้ เรามีทรัพย์ข้างนอกบางทีมันก็ไม่แน่นอนเหมือนกันบางคนมีถ้า มีกรรมที่เคยทำไว้ทรัพย์ก็ละลายไปได้หายไปได้ไฟไหม้น้ำท่วม เกิด เหตุเพศภัยไปได้แต่ถ้าเราไม่ได้ทำกรรมไว้ทรัพย์นั้นก็คงอยู่ไม่มีใครที่จะ มาทำลายทรัพย์ของเรานี้ไปได้ เราก็พยายามนะสร้างแต่คุณงามความดีสร้างบุญกุศลไว้ เมื่อเรามีศีลธรรมอย่างนี้ สมาธิธรรมจะค่อยๆเกิดขึ้นคณิกาสมาธิสมาธิเล็กน้อยเย็นอกเย็นใจเยือกเย็นใจ อนุโมทนาในความดีของคนนั้นคนนี้เขาทำก็เย็นใจอิ่มใจ เราทำเองก็ สุขใจ ระลึกถึงคุณพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็ปีติอิ่มอกอิ่มใจสมาธิเกิดขึ้นมาในบางครั้งเราก็หมั่นทำหมั่นสร้าง เราก็จะเห็นได้ว่าจิตที่สงบ เป็นสมาธิมีความเยือกเย็นเบากายเบาใจ จิตที่ไม่สงบมันวุ่นวายมาก เราก็เห็นประโยชน์ของการฝึกสมาธิละ เห็นโทษของความวุ่นวายก็พยายามฝึกสมาธิเข้ามา ทุกวันทุกวันทุกวันขึ้น จิตเราก็สงบขึ้นปัญญาก็จะพัฒนาขึ้นมาได้ทีละน้อย แต่ในบางครั้งผู้ที่กำลังปฏิบัติอยู่นี่แหละ มันก็จะมีที่เรียกว่ากิเลสมารบ้างขันธมาร ร่างกายที่มันเจ็บป่วยบ้างมากัดขวางหรือความคิดทั้งหลายที่มันจะเป็นอุปสรรคขัดขวางไม่ให้เราปฏิบัติก็มากมาย รวมทั้งคนที่รอบข้างเราคนที่รู้จักและไม่รู้จักก็พยายามขัดขวาง นะทำไมทำบุญทำไมนั่งสมาธิทำไมรักษาศีลทำไม ก็พูดจาทำให้เราหมดกำลังใจเราก็อย่าไปท้อถอยก็พยายาม รักษาศรัทธาของเราไว้ให้ตั้งมั่น จนกว่าว่าศรัทธานี้จะเป็นศรัทธาด้วยปัญญา เห็นแจ้งเองรู้จักว่า ความรู้ความเข้าใจ การละอุปทานในขันธ์ทั้งหลายเนี่ยมันดีมาก ยังจึงมีอานิสงส์มากก็คือปัญญาพระพุทธเจ้า จึงประสงค์ให้พวกเราทั้งหลายนั้น มุ่งมั่นในการปฏิบัติบูชาพระองค์ เราจะได้ละ ความโลภความโกรธความหลงตามพระพุทธองค์ไปได้เพราะท่านเห็นแล้วว่าละโลภโกรธหลงได้มันมีความสุขอย่างยิ่งคือนิพพาน ละได้ทีละน้อยกับนิพพานทีละน้อยแต่ทำบุญทำทานอย่างเดียวก็เริ่มเพิ่มการปฏิบัติเข้ามาเมื่อเราทำอย่างนี้เมื่อเราปฏิบัติบูชา วันใดวันหนึ่งแล้วเราก็จะเห็นพระพุทธเจ้าในใจของเราเพราะเราเห็นธรรมะ แจ้งประจักษ์ในใจว่ารูปนามเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาสภาวะธรรมปรากฏขึ้นมาปิติสุขเกิดขึ้นมาอย่างท่วมท้นในจิตใจของเราเนี่ย ศรัทธามั่นคงในพุทธศาสนาเห็นพระพุทธเจ้าชัดแจ้งในใจว่าธรรมะ สว่างรุ่งเรืองอยู่กลางใจนั่นเองก็ขอให้พวกเราทุกท่านนั้นจงมีความสุขความเจริญประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการทั้งการศึกษาเราเรียนการปฏิบัติหน้าที่การงาน ทั้งหลายขอให้สมหวังสมความปรารถนารวมถึงการปฏิบัติภาวนาให้เห็นแจ้งรู้จริงในธรรมะของพระพุทธเจ้านะเจริญพร